หากพูดถึงพระเอกที่โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน การแสดงดีเข้าตาแฟนละครแห่งทางวิกสามพระรามสี่ ถ้ายังจำกันได้ ต้องมีชื่อของพระเอกสุดน่ารัก จิ้มลิ้มขวัญใจสาวๆอย่าง เจมส์ จิรายุในละครชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพ หรือคุณชายพุทธิพัฒน์ โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน ล่าสุดอีกหนึ่งหนุ่มที่มาจากรั้วบ้านเดียวกันอย่าง พระเอกน้องใหม่ป้ายแดง กองทัพ พีค ดีกรีไอดอลระดับเอเชีย ลูกชายคนเก่งของปราบยุทธพิชัย ที่เล่นละครครั้งแรกในละครรักของนักกฎหมาย ในตอนนี้ทำเอาแฟนๆติดอกติดใจหลงเสน่ห์กันอย่างล้นหลาม โดยนางเอกที่ได้ร่วมงานกับเขาทั้งคู่ไม่ใช่ใครที่ไหน เรียกว่าตัดสายสะดือทั้งสองหนุ่ม เมื่อได้เข้าร่วมงานแล้วปังก็คือ สาวเบลล่า ราณีนั่นเอง แต่ของแบบนี้นอกจากเคมีตรงกันแล้ว ที่ต้องยกนิ้วให้คือการแสดงของทั้งเจมส์และกองทัพพีคด้วยที่เอาอยู่จริงๆ